เชิงดอยชายแดนทางทิศตะวันออกของเวียงปั่น มีวัดป่าอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดถ้ำพระภายในวัดมีกุฏิสองสามหลังปลูกอยู่บริเวณทางขึ้นหน้าถ้ำภายในถ้ำซึ่งกว้างและลึกมากมีพระพุทธรูปหรือองค์พระเจ้าพาราใหญ่น้อยนับร้อยองค์ตั้งประดิษฐานอยู่บนแท่นหินพระพุทธรูปเหล่านั้นล้วนเป็นของเก่าแก่โบราณเป็นพระพุทธรูปดินเผาบ้างแกะสลักจากหินจากไม้บ้างและที่เป็นโลหะมีคุณค่าทำจากทองเหลืองทองแดงเงินทองสำริดบ้างมีมากมายหลายปางปางยืนปางนั่งขัดสมาธิและปางไสยญาตินอกจากนั้นแล้วที่ผนังถ้ำตรงปากทางเข้ายังมีภาพวาดขนาดใหญ่มากมายหลายภาพเป็นภาพเกี่ยวกับขุมนรกของคนที่ผิดศีลห้าข้อกำลังถูกนายนิรยบาลลงโทษด้วยการจับต้มในกระทะน้ำร้อนเดือดเดือดถูกแทงฟันด้วยหอกดาบถูกตัดมือตัดแขนขาจนขาดกระเด็นถูกบังคับให้ปีนขึ้นต้นงิ้วซึ่งมีหนามแหลมมีอีกาและสุนัขตัวใหญ่สีดำน่ากลัวคอยจิกตีและขบกัดสัตว์นรกบางตนถูกนายนิรยบาลเอาตะขอเหล็กเกี่ยวกระชากลิ้นออกมา และภาพสุดท้ายเป็นภาพสัตว์นรกถูกกรอกปากด้วยน้ำกรดซึ่งต้มจากหม้อมีเปลวไฟผวยพุ่งต่อจากภาพขุมนรกเป็นภาพของคนที่ทำบุญทำทานสร้างกุศลแล้วได้ไปบังเกิดเป็นเทวดานางฟ้าในสวงสวรรค์ที่งดงาม ซึ่งภาพเหล่านี้เป็นภาพเก่าโบราณ ผู้วาดคงจะวาดไว้เตือนใจให้ผู้ที่มาพบเห็นได้รำลึกถึงบาปบุญคุณโทษอันเป็นคำสอนของพระพุทธศาสนา วัดถ้ำพระนี้มีเจ้าอาวาสอายุหกสิบปีเศษอยู่รูปหนึ่งชื่อท่านครูบายองท่านจำพรรษาอยู่ภายในถ้ำส่วนพระลูกวัดและเจ้าส่างสามเณรพักอยู่ที่กุฏิไม้ต่ำจากหน้าถ้ำลงไปท่านครูบายองก่อนบวชมีภรรยาแล้วแต่พออายุได้สี่สิบภรรยาของท่านตายจากไปลูกเต้าก็ไม่มีจึงมาบวชและพำนักอยู่ที่วัดนี้นานยี่สิบพรรษาจนได้เป็นครูบาเจ้าอาวาส เป็นที่เคารพนับถือของศรัทธาสาธุชนทั่วไป อยู่มาวันหนึ่งตอนต้นฤดูหนาวได้มีคณะนักสำรวจซึ่งเป็นฝรั่งอังกฤษห้าคนชายสามคนหญิงสองคนพร้อมด้วยคนรับใช้ซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยใหญ่ซึ่งเป็นล่ามรวมทั้งคณะมีทั้งสิ้นประมาณสิบคนเศษชาวฝรั่งนักสำรวจคณะนี้ชื่อมิสเตอร์บูนมีความสนใจเกี่ยวกับโบราณคดีภาษาและวัฒนธรรมของชาวรัฐฉานพวกเขามีช้างหกเชือกใช้บรรทุกคนและเสบียงสัมภาระที่จำเป็นในการเดินทาง มิสเตอร์บูนและคณะเดินทางมาแวะพักที่ลานวัดล่ามซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่นำมิสเตอร์บูนเข้ามาหาท่านครูบาหย่องภายในถ้ำพลางนมัสการพูดบอกว่า ไม่สูงค่าท่านครูบานายของเฮาชื่อมิสเตอร์บูนเป็นนักสำรวจจุดหมายปลายทางอยู่ที่เวียงเชียงตุงจะขอพักแรมอยู่ในเขตวัดของท่านสักสองสามวันแล้วหลังจากนั้นจะเดินทางต่อไปข้าอ้อ ท่านครูบาหย่องยิ้มให้มิสเตอร์บูนและพูดตอบผ่านล่ามไปว่า ยินดีต้อนรับพักกันตามสบายเถอะลานวัดกว้างขวางน้ำดื่มน้ำใช้ก็มี มิสเตอร์บูนพอพูดภาษาไทยใหญ่ได้บ้างเล็กน้อยสนทนากันได้สักครู่หนึ่งแล้วเขาได้เห็นพระพุทธรูปภายในถ้ำมีอยู่เป็นจำนวนมากเกิดความสนใจขึ้นทันทีซักถามว่าพระพุทธรูปเหล่านี้ได้มาตั้งแต่เมื่อไรสมัยใดท่านครูบาหย่องก็สั่นหัวตอบว่า อาตมาก็อ่ำหูก่อนที่อาตมาจะเข้ามาอยู่เห็นมีอยู่ก่อนแล้วคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านเล่าลือสืบต่อกันมาว่ามีมาตั้งแต่โบราณกาลนับร้อยปีแล้วละ มิสเตอร์บูนเดี๋ยวมองดูด้วยท่าทางสนใจยิ่งเพราะเป็นนักโบราณคดีแต่น่าเสียดายที่ขณะนั้นใกล้ค่ำจึงพูดบอกผ่านล่ามว่า ท่านครูบาพรุ่งนี้จะขออนุญาตมาชมใหม่จะได้หรือไม่ ได้มาเถอะแต่ต้องมาชมด้วยความเคารพนะเพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาวพุทธเคารพนับถือกัน ท่านครูบาหย่องพูดตอบครั้นวันต่อมาตอนสายมิสเตอร์บูนและคณะทั้งห้าคนพร้อมด้วยล่ามก็พากันมาอีกพวกเขามีกล้องถ่ายภาพอันทันสมัยซึ่งท่านครูบาพระและเจ้าสางทุกรูปไม่เคยเห็นมาก่อนขณะเดินชมพวกเขาถ่ายภาพไปด้วยบางคนวาดภาพไปด้วยและบางคนก็จดบันทึกไปด้วยมิสเตอร์บูนและคณะชมกันอยู่นานนับชั่วโมงก็เดินกลับมาหาท่านครูบาอีกครั้งแล้วถามผ่านล่ามว่า ท่านครูบาพระพุทธรูปในถ้ำนี้มีนับร้อยองค์พวกเราสนใจอยากจะได้ไปเก็บไว้บ้าง ท่านจะแบ่งขายให้เราสักห้าองค์ได้ไหม ท่านครูบายองได้ฟังก็ทำท่าตกใจพูดปฏิเสธเสียงแข็งขันว่า โอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้พระพุทธรูปซื้อขายไม่ได้เป็นของศักดิ์สิทธิ์อยู่ในถ้ำแห่งนี้มานานแล้ว มิสเตอร์บูนและคณะแสดงท่าทางผิดหวังหันไปซุบซิบกันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ครู่หนึ่งจึงเปิดหีบใบหนึ่งซึ่งหิ้วมาด้วยภายในหีบมีเงินเหรียญรูปีไม่เอี่ยมบรรจุอยู่มากมายคงจะเป็นร้อยเป็นพัน พอท่านครูบายองได้เห็นอาการแข็งขันที่ปรากฏอยู่เมื่อครู่ก็เปลี่ยนไปทันทีท่านจ้องมองดูด้วยประกายตาที่ลังเลมิสเตอร์บูนพูดบอกผ่านล่ามชาวไทยใหญ่คนนั้นขึ้นอีกว่า ท่านครูบาคนงานของเราที่มากับเรานี่ได้เงินเดือนคนละแปดรูปีต่อเดือนเท่านั้นแต่หากท่านขายพระพุทธรูปให้เราห้าองค์เราจะจ่ายเงินให้ท่านทันทีหนึ่งร้อยรูปีมากกว่าค่าแรงของคนงานคนหนึ่งตลอดปีเลยทีเดียวท่านจะตกลงขายให้เราหรือไม่ ท่านครูบาหย่องนิ่งไปคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยขึ้นอย่างฉลาดว่า ไม่ได้อาตมาขายให้ไม่ได้หรอกเป็นของศักดิ์สิทธิ์มีไว้เคารพบูชาเท่านั้น ท่านครูบาภายในถ้ำมีพระเป็นร้อยๆท่านจะแบ่งให้พวกเราสักห้าองค์ไม่ได้เหรอ มิสเตอร์บูนขอร้องอีกพลางเพิ่มราคาให้โดยบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบรูปีท่านพอใจหรือไม่ ท่านครูบาหย่องนิ่งแต่มิสเตอร์บูนก็ไม่ย่อท้อเพิ่มราคาให้อีกจนกระทั่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบรูปีคราวนี้ปรากฏว่าท่านตกลงตอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้มพออกพอใจว่า งั้นก็ได้อาตมาจะแบ่งให้ไปบูชานะไม่ได้ขายแต่เมื่อท่านได้ไปแล้วจงปิดเป็นความลับห้ามพูดบอกใครเด็ดขาดและต้องเก็บรักษาไว้ในที่ที่เหมาะสมอย่าลบหลู่เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดโทษ ท่านครูบาบอกขณะรับเงินด้วยความยินดีตื่นเต้นพระพุทธรูปที่มิสเตอร์บูนบูชาไปนั้นเป็นพระพุทธรูปทองสำริดเก่ามากแล้วหน้าตักเก้านิ้วสามองค์และห้านิ้วสององค์เป็นปางนั่งขัดสมาธิคล้ายๆกันซึ่งท่านครูบาเฒ่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมิสเตอร์บูนจึงให้ราคาสูงถึงเพียงนี้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบรูปีตลอดชั่วอายุหกสิบเศษของท่านท่านไม่เคยได้รับมาก่อนเลย เรื่องราวการขายพระพุทธรูปโบราณครั้งนั้นมีคนรู้เห็นเพียงเจ็ดคนคือท่านครูบายองฝรั่งห้าคนและล่ามอีกคนนอกจากนั้นไม่มีใครรู้ท่านครูบายองซ่อนถุงเงินไว้ในโพรงหินลับหลังพระพุทธรูปใกล้กับที่นอนของท่าน หลังจากคณะนักสำรวจชาวฝรั่งอังกฤษได้เดินทางออกจากวัดไปแล้วประมาณสิบกว่าวันก็ได้เกิดเหตุร้ายอย่างไม่คาดฝันขึ้นกับท่านครูบายอง ตอนบ่ายใกล้ค่ำขณะที่ท่านกำลังนั่งฉันน้ำชาซึ่งเจ้าสางน้อยต้มมาถวายจู่ๆเพดานถ้ำเบื้องบนก็เกิดเสียงลั่นคล้ายก้อนหินแตกด้วยความตกใจท่านและเจ้าสางน้อยจึงพากันแหงนหน้าขึ้นมองแล้วทันใดก็มีก้อนหินหลายก้อนแตกร่วงหล่นลงมาฝุ่นละอองหินฟุ้งกระจาย มีก้อนหินก้อนหนึ่งโตขนาดเกือบเท่าผลมะพร้าวตกลงมากระแทกกลางใบหน้าของท่านครูบาอย่างแรงท่านส่งเสียงหวีดร้องว่าโอ้ยโอ้ย เจ้าสางน้อยซึ่งอยู่ใกล้ๆเห็นใบหน้าของท่านแดงดาดไปด้วยเลือดท่านหงายหลังล้มลงกับพื้นดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแล้วสลบแน่นิ่งไป พระในวัดตีระฆังส่งสัญญาณรัวแจ้งเหตุร้ายก้องไปถึงหมู่บ้านญาติโยมหลายคนวิ่งมาดูต่างพากันตกใจพยายามช่วยเหลือแต่อาการของท่านครูบาหย่องสาหัสมากท่านนอนครวญครางอยู่คืนหนึ่งก็สิ้นใจในตอนเช้าตรู่ด้วยทนพิษบาดแผลไม่ไหว ทุกคนที่มาเยี่ยมมาเห็นต่างพากันสลดใจสงสารท่านมากพูดคล้ายกันว่า ท่อท่านครูบาทำไมท่านจึงเคราะห์ร้ายอย่างนี้หนอ และบางคนก็พูดว่า แปลกเหลือเกินก้อนหินตกลงมาตั้งหลายก้อนเจ้าสางน้อยก็อยู่ใกล้ๆแต่ไม่เป็นอะไรเลยโชคดีจริงๆศพของท่านครูบาตั้งบำเพ็ญกุศลสามวันจึงถูกนำไปเผาที่ป่าช้าหลังวัดแต่พอเผาศพเสร็จแล้วประมาณ เจ็ดแปด วันก็ได้เกิดเหตุการณ์ลึกลับน่าพิศวงขึ้นภายในถ้ำ นั่นคือคืนวันหนึ่งพระในวัดรูปหนึ่งและเจ้าสางสามเณรได้เข้าไปนอนครั้นพอตกดึกต่างพากันตกใจตื่นด้วยได้ยินเสียงผิดปกติคล้ายเสียงเคลื่อนไหวดังแสกสากแสกสากดังขึ้นในถ้ำมืด เจ้าสางเสียงอะไรจุดตะเกียงดูซิ พระภิกษุร้องบอกเจ้าสางซึ่งก็ได้ยินเสียงลึกลับนั้นเช่นกันจึงได้จุดตะเกียงขึ้นทันทีที่แสงสว่างส่องไปก็ได้เห็นภาพที่น่าสยองงูเหลือมตัวขนาดใหญ่เท่าเสาเรือนตัวหนึ่งชูคอจ้องมาด้วยสายตาดุดัน มันแลบลิ้นแผลบๆแผลบๆหางยาวของมันกวัดแกว่งเคลื่อนไหวไปมากับพื้นถ้ำดังแสกสากแสกสากอยู่ตลอดเวลามันทำท่าจะพุ่งเข้าฉกกัด งู งู เจ้าสางสามเณรอุทานร้องด้วยความตกใจกลัวแล้วทั้งพระและเจ้าสางก็วิ่งหนีออกจากถ้ำอย่างไม่คิดชีวิต รุ่งเช้าวันต่อมาข่าวว่ามีงูเหลือมตัวยาวใหญ่ขนาดเสาเรือนอยู่ในถ้ำพระก็ถูกเล่าลือกันไปปากต่อปากจนทั่วหมู่บ้านผู้คนพากันถือมีดถือหอกถือปืนเข้ามาค้นหาแต่หาไม่เห็น มันอาจจะเลื้อยหลบเข้าไปในถ้ำลึกแล้ว ดีนะที่พระและเจ้าสางรู้ตัวเสียก่อนไม่งั้นอาจจะถูกมันรัดกินงูใหญ่อย่างเงี้ยกินคนได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมาพระในวัดและเจ้าสางก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปนอนในถ้ำเลยด้วยกลัวงูเหลือมยักษ์จะกัดกิน เวลาผ่านไปเกือบปีมีพระอาคันตุกะจำนวนสามรูปเดินทางมาจากเมืองเจียงตองผ่านมาขอแวะค้างที่วัดถ้ำพระแห่งนั้น พระทั้งสามรูปเข้าชมถ้ำแล้วก็พออกพอใจขออาศัยพักจำวัดนอนแม้พระและเจ้าส่างในวัดจะตักเตือนว่า พักไม่ได้หรอกท่านอันตรายมาก ในถ้ำมีงูเหลือมยักษ์อาศัยอยู่มันเคยไล่เฮาและเจ้าส่างมาแล้วมันดุมากตัวใหญ่เท่าเสาเรือน แต่พระอาคันตุกะจากเจียงตองทั้งสามไม่เชื่อและไม่เกรงกลัวยืนยันว่าจะขอเข้าพักให้ได้เพราะเห็นว่าเป็นที่สัปปายะสงบสงัดเย็นสบาย ไม่เป็นไรหรอกท่านมันคงไปที่อื่นแล้วละพวกเขาไม่กลัวหรอกขอบคุณที่เตือนนะ พระเจ้าของวัดก็จนใจเมื่อเห็นว่าพระอาคันตุกะยืนยันจะเข้าไปท่านก็ห้ามไม่ได้อำนวยความสะดวกหาเสื่อหาตะเกียงและไม้ขีดไฟให้แล้วปล่อยให้เข้าพักกันตามอัธยาศัย ครั้นพอค่ำมืดลงพระจากเจียงตองทั้งสามรูปก็ปูเสื่อนอนใกล้ๆกันโดยเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำด้วยต่างเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางไกลมาตลอดทั้งวัน หลับกันไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้มารู้สึกตัวตื่นขึ้นอีกหนเพราะพระรูปหนึ่งเอื้อมมือปลุกเขย่ากระซิบเรียกเพื่อนอีกสองรูปขึ้นว่า ท่านท่าน ได้ยินเสียงอะไรไหมฟังสิ พระเพื่อนอีกสองรูปจึงงัวเงียลืมตาตื่นแล้วต่างได้ยินเสียงประหลาดคือเสียงดังแสกสากแสกสากคล้ายมีตัวอะไรเคลื่อนไหวไปมาบนลานหินท่ามกลางความมืดแล้วก็มีเสียงดังฟู ฟูคล้ายเสียงลมแรงเป่าพ่นดังมา จุดตะเกียงจุดตะเกียงสิ พระอีกรูปพูดบอกด้วยความประหลาดใจสงสัยและสังหรณ์ใจครั้นเมื่อตะเกียงดวงน้อยสว่างขึ้นต่างก็ได้เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวจนตัวเย็นเฉียบตกตะลึงทำอะไรไม่ถูกเลย คุณพระช่วยท่ามกลางแสงไฟ ท่านได้แลเห็นงูยักษ์ตัวลายพร้อยขนาดใหญ่ชูคอส่ายไปมาในตาเล็กๆเป็นประกายเรืองๆของมันสะท้อนแสงไฟวับวับลิ้นยาวสองแฉกแลบแผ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 ลบปากกว้างของมันอ้าพ่นเสียงขู่ดังฟู ฟู พระทั้งสามผวาเฮือกสุดตัวลุกขึ้นกระโจนออกจากถ้ำอย่างขวัญหายร้องเอะอะว่างู งูใหญ่งูใหญ่ดังลั่นไปท่ามกลางความมืดยามดึกสงัด เรื่องงูใหญ่ลึกลับในถ้ำซึ่งเงียบหายไปเกือบปีจึงถูกเล่าลือกันไปทั่วหมู่บ้านอีกครั้งเป็นสิ่งยืนยันที่หนักแน่นยิ่งขึ้นว่าภายในถ้ำพระมีงูยักษ์อาศัยอยู่จริงๆกลางวันมันไม่ปรากฏตัวแต่กลางคืนมันจะออกมาชาวบ้านบางคนพูดอย่างระแวงว่า หรือว่าหรือว่ามันจะเป็นงูผีมันอาจจะเป็นงูผีก็ได้นะ นั่นนะสิแปลกมากน่ากลัวเหลือเกินใครอย่าเข้าไปในถ้ำแห่งนั้นนะ ทั้งพระและโยมต่างบอกต่อๆกันไป และนับตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปในถ้ำพระกันอีกเลยไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน และที่น่าประหลาดมากนั่นก็คือพวกสุนัขภายในวัดมักจะพากันไปเห่าหอนบริเวณหน้าถ้ำตอนดึกสงัดเสมอเสมอคล้ายพวกมันจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ลึกลับตามสัญชาตญาณของพวกมันพระและเจ้าสางซึ่งเหลืออยู่ภายในวัดต่างพากันหวาดกลัวค่อยๆทยอยหนีไปอยู่วัดอื่นจนหมดสิ้นทุกรูปอ้างเหตุผลว่า ไม่กล้าอยู่แล้วกลัวงูยักษ์มันจะเลื้อยออกมาจับกิน จึงทำให้วัดถ้ำพระเชิงดอยแห่งนั้นกลายเป็นวัดร้างนับตั้งแต่นั้นมา กาลเวลาผ่านพ้นไปอีกประมาณปีหนึ่งพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยแบกกรดสะพายบาทเดินจาริกรอนแรมผ่านไปยังหมู่บ้านใกล้วัดร้างแห่งนั้นชาวบ้านเห็นท่านต่างก็พากันเข้าไปทักทายด้วยความดีใจเลื่อมใสว่า ไม่สูงค้าเจ้าบุญท่านมาจากที่ใดหนอ ไม่สูงค้าญาติโยมทั้งหลายอาตมามาจากเมืองนายมาค่ำที่นี่แถวนี้มีวัดอยู่บ้างไหมจะขอพักแรมสักสามสี่วันเพื่อย้อมจีวร เจ้าบุญมีที่เชิงดอยมีวัดอยู่แต่เป็นวัดร้างหากท่านไม่กลัวก็พักอยู่ได้ ชาวบ้านต่างเล่าเรื่องงูยักษ์ตัวโตเท่าเสาเรือนให้ท่านได้ฟังพระภิกษุหนุ่มครั้นทราบแล้วก็ถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสำรวมว่า ญาติโยมทั้งหลายงูนั่นเคยทำร้ายคนและพระไหม ยังไม่ทำร้ายหรอกพระคุณเจ้ามันแค่ชูคอขู่เท่านั้นแต่พระทุกรูปก็หวาดกลัวหนีไปหมดเลย พระภิกษุหนุ่มเมื่อทราบแล้วท่านก็เดินทางไปยังวัดร้างโดยมีชาวบ้านนำพาท่านเข้าไปพักในถ้ำญาติโยมต่างห่วงใยเตือนท่านว่า เจ้าบุญหากเกิดอะไรขึ้นท่านรีบหนีออกจากถ้ำนะแล้วก็ตีระฆังที่แขวนอยู่หน้าวัดนั่น พวกเฮาจะมาช่วยท่าน ท่านอย่าได้ประมาท ชาวบ้านเตือนท่านแล้วพากันกลับเข้าหมู่บ้านไป ปล่อยให้พระภิกษุหนุ่มพักอยู่ในถ้ำตามลำพังท่ามกลางความเงียบสงัดวังเวงพระภิกษุหนุ่มแขวนกางมุ้งกลดแล้วสรงน้ำแล้วไม่นานเท่าไหร่ดวงตะวันก็ลับขอบฟ้าแสงสว่างที่สาดส่องมาเลือนหายกลายเป็นความมืดสลัวไปทั่วถิ่นถ้ำ ท่านจุดตะเกียงน้ำมันเดินส่องสำรวจดูบริเวณถ้ำเห็นภาพวาดขุมนรกและแดนสวรรค์ และเห็นพระพุทธรูปโบราณปางต่างๆนับร้อยเรียงรายอยู่ใกล้ผนังถ้ำเป็นภาพที่ทำให้ท่านรู้สึกสงบปลาบปลื้มปิติใจ ท่านกลับมาที่มุ้งกลดนั่งประนมมือสวดมนต์ทำวัดเย็นสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณด้วยกระแสเสียงที่เคารพศรัทธาดังก้องกังวานไปทั่วโถงถ้ำ พุทธวาระหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตัตโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยพระคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณ ประกอบด้วยพระญาณอันยิ่งและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนตังกมลังวสูโร พระพุทธองค์ทรงกระทำหมู่ชนที่ดีให้เบิกบานประดุจดังดวงอาทิตย์ทำดอกบัวให้บาน วันทามหังตมรนังศิรสาชิเนนทังข้าพเจ้าน้อมไหว้พระพุทธเจ้าผู้ปราศจากกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว พระภิกษุหนุ่มสวดมนต์ภาวนาด้วยความเคารพสูงสุด จากนั้นท่านก็เจริญภาวนานั่งสมาธิแผ่เมตตาไปมิได้มีประมาณสลับกับการลุกขึ้นเดินจงกรมไปมาอยู่ภายในถ้ำอันวิเวกวังเวง ประมาณสี่ทุ่มหลังจากเดินจงกรมมาพักหนึ่งแล้วท่านก็เปลี่ยนอิริยาบถมาเป็นนั่งอีกครั้ง ทันใดนั้นภายในโถงถ้ำก็มีเสียงดังแสกสากแสกสากกังวานแว่วมาพร้อมกับเสียงลมหายใจแรงดังฟู ฟู เพียงอึดใจเดียวเท่านั้นก็ปรากฏร่างของงูยักษ์ตัวหนึ่งเลื้อยออกมาตัวของมันหลายพร้อยโตขนาดเสาเรือนยาวหลายวาหางกวัดแกว่งสะบัดไปมาแกรกกรากแกรกกรากมันชูคอโยกส่ายจ้องดูพลางแลบลิ้นใส่ท่านด้วยท่าทางมุ่งร้ายข่มขู่ฟูฟู พระภิกษุหนุ่มนั่งนิ่งจ้องสายตาประสานกับมันอย่างไม่สะทกสะท้านท่านยิ้มน้อยๆให้มันพลางพูดทักทายมันขึ้นว่า ท่านครูบายอง ตายไปเกิดเป็นเปรตงูผีแล้วยังห่วงทรัพย์สมบัติอีกหรือเงินร้อยห้าสิบรูปีที่ท่านขายพระพุทธรูปโบราณห้าองค์นั้นท่านคิดว่ามากหรือจึงมาคอยเฝ้าอยู่ที่นี่ใช้ก็ไม่ได้ใช้ซ้ำยังมาเพิ่มบาปเพิ่มกรรมทำให้พระและเจ้าสางหวาดกลัวหนีไปจากวัดจนหมดสิ้นทำลายเนื้อนาบุญของสาธุชนท่านครูบายองโน่นดูโน่นที่ผนังถ้ำภาพขุมนรกนั่นมีอยู่จริงนะ ท่านจะต้องเดินทางไปที่นั่นอย่างแน่นอนในอีกไม่ช้านี้กลับใจเถอะอย่าปรากฏตัวหลอกหลอนข่มขู่ผู้ใดเลยอย่าเพิ่มบาปกรรมให้กับตัวเองเลยบวชมานานยี่สิบพรรษาแล้วทำไมหลงผิดเช่นนี้เล่า เสียงเรียบๆแต่มีพลังกังวานของพระภิกษุหนุ่มทำให้เปรตงูผีบังเกิดอาการสั่นสะท้านไปทั่วตัวมันลดหัวที่ชูสายยังดุร้ายลงทันที หมอบซบเซาอยู่กับพื้นคล้ายสิ้นเรี่ยวแรง แล้วทันใดนั้นมันก็กลายร่างเป็นพระภิกษุชราจีวรเก่าคร่ำคร่าประนมมือหมอบแล้วสะอื้นให้ตัวสั่นเทาพูดด้วยความเศร้าโศกเสียใจว่า พระคุณเจ้า โอ้เฮาผิดไปแล้ว เฮาผิดไปแล้วช่วยเฮาด้วยเถอะ พระภิกษุหนุ่มผู้ทรงคุณจ้องดูด้วยสายตาที่กรุณาท่านกล่าวตอบว่า ช่วยไม่ได้หรอกท่านครูบายองกรรมของท่านหนักนักท่านลักลอบขายพระเจ้าพาราซึ่งเป็นของสงฆ์ด้วยความโลภท่านจงอดทนและเตรียมตัวรับกรรมเถอะ เราช่วยท่านไม่ได้ท่านจงอย่าเพิ่มบาปกรรมจงไปจากถ้ำนี้อย่าอยู่อย่าปรากฏให้พระและผู้คนหวาดกลัวอีกเลยบุญของท่านก็ยังพอมีอยู่นะท่านบวชมายี่สิบพรรษาเคยทำบุญไว้มากเช่นกัน ใช้หนี้กรรมในนรกแล้วบุญเก่าที่เคยทำไว้คงจะส่งผลเจือจุนท่านแน่นอนไปเถอะท่านจงไปเสียก้มหน้าชดใช้กรรมเถอะ เปรตงูผีอดีตครูบายองได้ฟังก็สะอื้นสั่นเทิมไม่อาจทนอยู่ต่อไปได้กลับกลายเป็นร่างเปรตงูใหญ่อีกครั้งหมุนตัวเลื้อยลับหายเข้าไปในความมืดของโถงถ้ำไม่โผล่ออกมาให้เห็นอีกเลย คืนนั้นแทบตลอดทั้งคืนพระภิกษุหนุ่มได้ยินเสียงสะอื้นไห้ของเปรตงูผีดังแว่วมาท่านได้ยินแล้วก็รู้สึกสังเวชสลดใจสงสารเหลือเกินสงสารยิ่งนักแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ท่านจึงได้แต่รำพึงธรรมว่า ยาทิสังวปเตพีชังตาทิสังละพเตพลัง กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำความดีย่อมได้ผลดี ส่วนผู้ทำความชั่วย่อมได้รับผลชั่ว กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยพักอยู่วัดร้างแห่งนั้นสี่วัน เมื่อท่านย้อมจีวรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะอำลาจากไป ท่านได้บอกสาธุชนที่มาใส่บาตรให้ท่านฟังว่า ญาติโยมทั้งหลาย งูยักษ์ในถ้ำนั่นมันไปแล้ว จงไปตามพระและเจ้าส่างมาอยู่ที่วัดเถอะ พวกโยมจะได้ทำบุญสร้างกุศลกัน และที่โพรงผนังถ้ำทางด้านหลังพระพุทธรูปใกล้กับที่นอนของเจ้าอาวาสรูปเก่า ซึ่งมรณภาพมีเงินซ่อนอยู่ร้อยห้าสิบรูปี ขอให้โยมจงนำมาบูรณะวัด อย่าได้นำมาใช้ส่วนตัวเป็นอันขาด บอกแล้ว ท่านก็แบกกลดสะพายบาตรเดินจากไปตามวิถีทางแห่งพระธุดงค์ของท่าน ท่ามกลางความเสียดายอาลัยรักของสาธุชน เมื่อท่านจากไปแล้ว ชาวบ้านช่วยกันค้นหาก็ได้พบห่อเงินร้อยห้าสิบรูปีซ่อนอยู่จริงๆ จึงพากันนำมาบูรณะวัดและนิมนต์พระมาอยู่ วัดร้างแห่งนั้นจึงได้กลับมาเป็นวัดที่อบอุ่นอีกหน เป็นสถานถิ่นเนื้อนาบุญของสาธุชน เรื่อยมา